สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบอลนะคะในช่วงบ่ายอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับบริษัทจดทะเบียนนะที่จะมาพูดคุยกันนะคะต่อจากนี้นะคะนะก็คือนะคะบริษัท TNDT จำกัดค่ะหรือว่าไทย เอ็น ดี ที นะคะหรือว่า TNDT นั่นเอง คนที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะก็ไม่ใช่ใครนะคะก็คือคุณชมเดือนสตาวุฒนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะขออนุญาตต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวรบกวนใช้ไมค์นะคะนะเป็นไงบ้างคะโอ้ไม่ไม่เจอกันนานเลยนะไปซุ่มทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
ซุ่มทำงานอยู่ด้วยหลบด้วยหลบกระแสที่มัน
หลบกระแส
<laughs> มันกระทบไปหมดนะคะ
อืม
เรื่องการเปลี่ยนแปลงของ
ค่ะค่ะ
ยุคสมัยด้วยนะคะ
ค่ะค่ะอ่ะโอเคขออัปเดตหน่อยว่าตอนนี้ TNDT ของเราเนี่ยฮะอ่าประกอบธุรกิจอะไรมีอะไรอยู่ในพอร์ตบ้างคะตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่หรือไม่อ่ะเดี๋ยวรบกวนใช้ไมค์ด้วยค่ะอ่ะโอเค
คือ ธุรกิจเดิมก็ยังก็ยังทำต่อเพราะว่าจากธุรกิจเดิมเนี่ยสามารถต่อยอดไปอีกธุรกิจในยุคใหม่ได้
อ่ะ ค่ะค่ะ
หลากหลายนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่เราหลบในเรื่องของ oil and gas crisis แล้วเราหลักหลบในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรคไวรัสตรงนี้ค่ะแล้วก็ไปซุ่มทำให้มันรับกับกระแสก็คือในเรื่องของเอ่อ
ค่ะอืม ค่ะ
sterilization ในเรื่องของการตรวจสอบความไม่ความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของรับรอง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการปลอดเชื้อโดยใช้รังสีนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็ได้ก่อสร้างในโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็บริการแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็กำลังจะขยายต่อไปในอนาคตนะคะเรื่องโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสทำให้ไทยทีดีขึ้นนะคะเพราะว่าไทยทีนอมเรื่องของสุขอนามัยนะคะในลักษณะหนึ่งอีกประการหนึ่งเราก็ย้ายฐานของเราส่วนนี้ไปยังอินโดนีเซีย
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อไปอินโดอ่าค่ะ
ในระหว่างที่หายไปสี่ปีค่ะเราพยายามที่จะเข้าไปในแหล่งงานที่ oil and gas ยังชุกชุมอยู่และเป็นที่สนใจของทั่วโลกนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็คืออินโดนีเซีย
อืม
เราได้ไปจดทะเบียนเป็นบริษัทข้ามชาติที่อินโดนีเซีย
ค่ะค่ะ
เพื่อรับงานในทางเรื่องของ non-destructive เหมือนกันโดยเฉพาะเราจับมือกับสทนนะคะสถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติ
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยใช้รังสีเป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบทดสอบนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นอาชีพหลักอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของเอ่อกำจัดขยะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะคะจำกัดแบบจริงๆไม่ใช่ไปฝังกลบนะคะ
อ๋อ
ทำลายมาโดยเช่นเชิงนะคะก็จะเริ่มต้นในในช่วงปีหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมอ่ะอันนี้
เอาแค่นี้ก่อน
ค่ะอ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็คือหนึ่งในส่วนของการตรวจสอบระบบวิศวกรรมก็ยังทำอยู่
ก็ยังทำอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการต่อยอดออกไปในส่วนของการเอ่อเขาเรียกว่าตรวจสอบแบบทำลายทิ้งในส่วนของ
ไม่ทำลาย
กำจัด เขาไม่ทำลายแบบไม่ทำลายใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะก็ยังใช้ใช้คอนเซ็ปต์เดิมนะคะ
อ๋อเหมือนคอนเซปต์ของธุรกิจเดิมที่เราทำอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แนวโน้มกับอุตสาหกรรมของธุรกิจที่เราต่อยอดรวมไปถึงธุรกิจเดิมเป็นยังไงบ้างคะช่วยฉายภาพหน่อยค่ะ
อันนั้นคือเป็น new normal เหรอค่ะ
ค่ะค่ะ
ทันทีเตรียมพร้อมเพราะว่าทันทีอยู่ในวงการนี้สี่สิบปีนะคะ
อืมค่ะค่ะ
ก็เป็น ช่วงเวลาที่เหมาะสมควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วตามยุคสมัย
ค่ะค่ะ
บังเอิญในเรื่องของ New Normal ที่เขาพูดถึงกระแสกันเนี่ยเราแทนที่ก็เตรียมรับในธุรกิจที่เป็นธุรกิจยุคใหม่
ค่ะ อืม
ในเรื่องของสุขอนามัยความปลอดภัยทางสุขอนามัยความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
การอนุรักษ์โลกร้อน
ค่ะ
ก็อยู่ในเรื่องของขบวนการพื้นฐานของการตรวจสอบทดสอบรักษาค่ะ
ค่ะอ๋อ ก็คืออยู่ในวงจรที่เราทำอยู่นี่แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะแม้กระทั่งเรื่องการใช้พลังงานไฟฟ้าแทนฟอสซิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ในนั้นนะคะ
อ๋อ อยู่ในนี้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะเอ่อ demand หรือว่าความต้องการในส่วนของตรงนี้เยอะไหมคะ เรามีงานเยอะไหมตอนนี้ในมือ
เริ่มขยับแล้วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
เพราะตอนนี้อยู่ในสี่ปีเนี่ยโรงงานเราเพิ่งสร้างเสร็จนะคะแล้วเรื่องจากเป็นธุรกิจใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การใช้รังสีการใช้พวกอะไรที่ยังเป็นเซนซิทีฟต่อความเข้าใจของคนเราต้องให้การศึกษากับทางเกษตรด้วยหลายเรื่องค่ะแล้วก็เริ่มต้นที่จะเริ่มต้นจริงๆก็น่าจะเป็นต้นปีหน้า
ค่ะ อ๋อ ก็คือต้นปีหน้า
ค่ะ
จะได้เห็นในตัวของธุรกิจที่เราไปต่อยอดชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่
อย่างนี้มันจะส่งผลให้ตัวผลประกอบการหรือว่าการเติบโตของ ไทย เอ็น ดี ที ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ
นี่คือเป้าหมายที่เราบอกเราฟูมฟักตัวมานานพอสมควรเราเตรียมตัวมาสามปีสี่ปีนะเวลาเนี้ย
ค่ะ อ๋อ จะได้เห็นแล้ว
นะคะ ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จำว่าโควิด สิบเก้า ที่ช่วยเราไหมช่วยเราได้นั่งพักค่ะว่าเรามาเคลียร์บ้านเราว่าที่เราค้างอยู่เนี่ยควรจะมีอะไรมาเป็นประโยชน์ต่อ
อ๋อ
ในอนาคตนะคะ
อ่าอ่าอ่าอ๋อ นี่ก็เลยเป็นจุดที่เราเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามองเป้าหมายการเติบโตรายได้ปีหน้านี้น่าจะโตจากปีนี้ประมาณยังไงบ้าง แล้วผลประกอบการเราจะกลับมาเป็นบวกได้ไหมคะ
เราคิดว่าจุดต่ำสุดของไทยทีควรจะ
พ้นพ้นไปแล้ว
จบละ
จบแล้วอ๋อ
ค่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็คงจะบวกขึ้นนะคะ
ค่ะอืม
ค่ะแล้วแต่ว่าสังคมจะตอบรับขนาดไหนเพราะสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องใหม่หมดเลยนะคะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้เรามีแผนที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับปีหน้า
เอ่อแค่นี้ก็เต็มแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็แค่นี้ก็เต็มแล้วค่ะ
โอ้เต็มแล้วเนาะ อ่าฮะ ถ้าเกิดว่าเรารันแบบเดินเต็ม
ค่ะ
capacity เลยเนี่ย มันน่าจะทำให้ผลประกอบการเราโตได้มากน้อยขนาดไหนคะ เรามองยังไงบ้าง
เราคิดว่าถ้าให้กำลังใจตัวเองนะคะอย่างน้อยๆก็สักเท่าหนึ่ง
อ๋อ อันนี้คือเต็มนะถ้าหมายความว่าเราเดินเต็มเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะค่ะ เอาเอาแค่มินิมัมก่อนดีกว่า
อ่ะ ค่ะ
นะคะเราก็คาดหวังอย่างนั้นเพราะงั้นเราก็เราทุ่มเทกันมันมากทีเดียวทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ต้องพิสูจแล้วเราถึงจะกล้าออกข่าวนะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ กลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครบ้างคะ
มักจะเป็นในกลุ่ม ในกลุ่มเดิมนะคะในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่
อ่ะ
พลังงานอาหารนะคะสุขอนามัยนะคะ
ค่ะ อืม
อยู่อย่างมีความสุขในตรงนี้ลักษณะนั้นนะก็ไม่พ้นกับที่ความต้องการของยุคใหม่อะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืมในส่วนของอินโดที่เรามีการเข้าไปขยายธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ที่เหมือนในเมืองไทยถูกต้องไหมคะ
เอ่อโดยใช้ Advanced Technology กว่าเมืองไทยนะคะ
อ๋อก็คือสูงกว่า advance กว่า
ใช่ค่ะ เพราะเนื่องจาก oil and gas ที่อินโดนีเซียยังเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ามองนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะย้ายเมืองไม่ว่าจะเริ่มต้นมันการใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วต่อที่ต่อไปก็คงจะใช้เทคโนโลยีเดิมไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องปรับเป็นแค่ Advanced แล้วก็คงจะไม่พ้นเกี่ยวกับการใช้รังสีที่เราถนัดอยู่แล้วนะคะค่ะ
อืม ค่ะค่ะแนวโน้มอุตสาหกรรมที่อินโดนี่เป็นไงบ้างคะแต่ว่าเรามีการศึกษาสักพักแล้วใช่ไหมเพราะว่าจากก่อนหน้านี้อะตามที่วอนติดตามข่าวพูดอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะเราก็ศึกษาอินโดศึกษาอินโดมา
เรา
นานพอสมควรแล้ว
อินโดที่เราเคยศึกษาเนี่ยกฎหมายเขาไม่ให้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ อ่าฮะ
เราไม่สามารถที่จะจดทะเบียนเพื่อทำธุรกิจตรงๆ เราต้องสร้างเป็นนอมินีขึ้นมา
อืมอืมค่ะค่ะ
แต่ณตอนนี้ในช่วงนี้เราเข้าไปจดเต็มที่แล้วค่ะ เราเดินเต็ม
คือกฎหมายเขาเปิดแล้วใช่ไหมคะ
เขาเปิดแล้วค่ะ
อ๋อ
นะคะ เปิดแล้วส่วนหนึ่งและอีกอย่างเรามี partner ที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะค่ะ
อยู่ใน oil and gas เต็มที่ ณเวลานี้เราก็คงจะทั้งเรื่องของ
อืม
Advanced Technology
ค่ะค่ะ
นะ Advanced นี่ก็คือสิ่งที่ถนัดก็คือใช้รังสี
ค่ะ
แล้วก็มีหลักประกันอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นพันธมิตรกับ สถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติ
ค่ะค่ะ
นะคะร่วมกันพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ไปใช้ที่นั่นนะคะ
อ่า อืมอืมอันนี้เป็นถือว่าเป็นจุดแข็งหรือว่าจุดเด่นของไทย
ค่ะ
เอ็น ดี ที หรือเปล่าคะ
เออเด่นพอๆกันมั้งคะ
<laughs> แหมก็เขาก็เป็นเขาเรียกว่าเขาเป็นสถาบันที่ค่อนข้างมีคุณภาพถูกไหมถูกต้องไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะแล้วมาจับมือกับเราด้วย
ค่ะ
อืมอืม
เพราะตลอดเวลาที่ไทยทีโตขึ้นมาหรือเริ่มตั้งขึ้นมาเนี่ยเรามีความผูกพันกับสถาบันนิวเคลียร์มาตลอดเลย
ค่ะ อ่าอ่าค่ะค่ะ
ค่ะ เราร่วมมือกันมาตลอดนะคะในการพัฒนาในการอะไรเงี้ยในเรื่องเกี่ยวกับการใช้รังสีเป็นประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยหรือความความสะดวกของการชีวิตวิถีชีวิต
ค่ะค่ะ
ของความเป็นอยู่ในเวลานี้นะคะ
อืมอืมอืม
เราเราสนใจเรื่องนี้มาตลอด
อื
ค่ะ
มค่ะค่ะอีกอย่างหนึ่งที่บอลอยากทราบมากเลยตอนนี้ธุรกิจพลังงานนะคะหรือว่าเทรนในส่วนของอ่า Net Zero เนี่ยกำลังมาแรงมันมันเป็นส่วนที่ทำให้ในตัวของไทย เอ็น ดี ที เรามีงานเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
อันนั้นเราเตรียมก่อนที่เป็นโควิด zero ก่อนที่จะมีโควิดด้วยซ้ำที่เราพูดถึงเรื่องของการ
ค่ะ
sterilization
ค่ะค่ะ
ในเรื่องของการปลอดเชื้อ
อือหือ
นะคะปกติเรื่องการปลอดเชื้อเนี่ย ต่างชาติก็สนใจมานานแล้วก็มีมาตรฐานที่ประกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เรายังไม่ แต่สินค้าที่เราลงไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องมี ไอ เอส โอ ในเรื่องนี้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เรามองว่าเราเป็นครัวของโลก เราเป็นศูนย์ในการส่งออกไปต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ระวังในเรื่องของการปลอดเชื้อ
ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ได้เอาวัตถุดิบหรือสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยปลอดเชื้อที่ใช้ในประเทศไทยด้วย
อ
นะคะ
ืม เป็นแนวคิดเลย
เรามัวแต่ไปให้ต่างชาติปลอดภัยแล้วเราเป็นแหล่งเราต้องต้องปลอดภัยด้วย
อืม ค่ะค่ะ <chuckles> อ่าใช่ใช่
นี่คือการจับมือกับทางภาครัฐ
ค่ะ
ช่วยรณรงค์ว่าสุขภาพของคนไทยก็ต้องคิดถึงด้วยเหมือนกัน
ค่ะอ๋อ
นะคะ
อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ บอลอยากให้อ่าทางผู้บริหารนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักไทย เอ็น ดี ที มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ถามไปที่ไทยทีเลยนะคะว่าโครงการของไทยทีคืออะไรนะคะ
อืม
การที่หลายๆฝ่ายที่อยู่ในบูธถามว่าทำไมถึงเงียบหายไป
อืม ค่ะค่ะ
เราบอกว่าพระราชบัญญัติฉุกเฉินมันให้ทำให้เรารักกันไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ไปพบกันอย่างไรนะคะ แต่เมื่อเปิดแล้วเนี่ยเรายินดีที่จะถามไปแล้วจะตอบนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ทุกก้าวของไทยดีทีเนี่ยเราก็คิดว่าเรามั่นใจแล้วพลูฟแล้ว เพราะเราอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยีถ้าไม่พลูฟเราคงไม่มาเสียง
ค่ะ
แล้วก็ให้คนอื่นเสียงกับเรา
อืม
นะคะ ก็ขอให้สนับสนุนไทยทีด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารมากๆค่ะ ที่ร่วมพูดคุยนะคะกับบอลค่ะในรายการตะลุมบอลวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ